กับสบายดีป้าลุงบ่สุขสุขคนสุขสุบอน
สบายดีป้าลุงสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านนี่พอๆกับช่องน้องมิตรป้าลุง
แม่น
เนี่ยเฮามาเลือกกุ้งป้าลุงมัน
แม่น
สวัสดีปลุง สวัสดีปลุง
เลือกกุ้งกันเด้อป้าลุงเด้อ
แม่น
ไปสอนกุ้งมาจนค่ำป้าลุง
ไปสวนกุ้งกับบริถ่ายป้าลุงเบิ่งป้าลุงเอ้ย
โน้ป้า
มันค่ำ บู
เอ๊ะนุโซ นุโซห้องเพลงให้เบิ่งแล้วให้ฟังเลยป้าลุง
<laughs> โชคของเพลง
นุโซก็มักบรรยากาศแบบ คลึกครื้นว่าซั่น ต้องห้องเพลงไปจังหน่อยเอ้ากุ้งเลย
<laughs> กุ้งเต้น
กุ้งขายบ้านเฮาเองป้าลุง
แม่น
สอนขึ้นมายัง เต้นอยู่ป้าลุงยังเต้นดอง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 อยู่เลย กุ้งเต้นได้แห้งขากป้าลุง
แม่น
ก้อย กุ้งเต้นป้าด ตะกี้เห็นกินตะกี้ป้าลุงสอนขึ้นมาแต่พาย ล่างมันเลือกคักๆแล้วก็ล่าง ลงมันหมอเลยป้าลุงกระล่นใส่หมอเลย
กุ้งเต้นป้าลุงเอ้ย
กุ้งเต้นตะกี้ หมอเขาก็เฮ็ดอันเป็นอันก้อยอันแจ่วเป็นเรียบร้อยป้าลุง
แม่น
เขาก็ลงมันกุ้งลงไปเลย
แม่น
กุ้งอย่างเดียวเลย ค่อยคักขนาดป้าลุง
ก้อยกุ้งเต้นป้าลุงเอ้ย
ใกล้จะเบิดแล้วป้าลุง
เมนูเฮาเมนูเฮากับกุ้งป้าลุงเอ้ย
แม่นบ่ฮู้ว่าแม่จะเฮ็ดเป็นเมนูหยัง เฮ็ดเอาเป็นเมนูหยังแม่ ก้อยบ่ลื่นอะไร
กุ้งเห็ดเมนูหยัง
ก้อยบ่แม่
แม่นก็ สิแล้วละ
อย่าแล้ว
เมตามาเพิ่มป้าลุงเอ้ย
สบายดีพี่น้องแม่นกำลังว่าจะมาเลือกส่วนเพิ่น
น้ำมันหลายผมมันติดออกมาทางเขา
แม่นน้ำลายพวก
นี่ พ่อกำลังปรุงปลาลุงใส่สมมะกอกลงไป
ขั้นชุมมะกอก
นุโซะก็ได้
ขั้นกุ้งขั้นกุ้ง
อือหือ
ขั้นกุ้งสะดุ้งทั้งหมอเลย แตกแซ่บๆเลย
กุ้งเต้นปลาลุง มากินกันเด้อปลาลุงเด้อมาเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่ กินก้อยกุ้งนำกัน คุณตานำเด้อ คุณลุงนำ พ่อแม่จ้ะ พ่อแม่มากินก้อยกุ้งน้ำน้ำโศกเด้อจ้ะ อืมอ่ะงอแงอีกแล้วพูนอย่าติ้งอย่าติ้ง อย่าติ้งอย่าติ้งนะอย่าติ้งนะ นี่นะอ่า น่ะ อือหือกุ้งเต้นปลาลุงพุ่นน่ะ เขาล่นให้มันเข้ากันปลาลุงให้สมเข้ากันก่อน นะเต้นออกน้ำ อือหือยังเต้นอยู่เด้อปลาลุง <coughs> ก้อยกุ้งสูตรเด็ดปะลุง สูตรพ่อ อือหือ เป็นตาแซ่บอีหลีปะลุง พุ่นน่ะ ปลาโต กุ้งยังเต้นอยู่เลยปะลุงพุ่นน่ะยังพูนปลาโต อือหือ คักเลยปะลุงสูตร พ่อ
หอมมันอยู่ไสวะ
หอม
อ้าวนี่
กล้องมันก็อยากมั่วนี่เด้อปะลุงเด้อขอโทษขออภัยนำเด้อปะลุง <coughs>
นะ หอมมีแต่หอมเดียวนี่บ่
หอมเดียวบ่ อือหือ อือหือของกินเท่ากับปะลุง มีก้อยกุ้งกับขัวแมงจีนายปะลุง เด้ผักแกมเขาก็ กินกับก้อยกุ้งปะลุง อือหือ มากินนำกันเด้อปะลุงบ่จุกูทุกคน เอฟ ซี ทุกทุกท่าน คุณตา พ่อใหญ่แม่ใหญ่นำเด้อ ขัวมันกินนายพุ่นน่ะ อือหือ อือหือก้อยกุ้งกับอัน ก้อยปลาซิวปะลุง
ก้อยกุ้งกับก้อยซิวใส่กันบาด
ปลาซิวอือหือ คันสิก้อยใส่กันผัดมันสิขมปะลุง
สบายดีป่าลุงกินก้อยกุ้งเต้นน้องเด้งนำกันเด้อ
ก้อยกุ้งก้อยปลาปะลุงก้อยปลาซิว
เต้นน้องเด้งน้องเด้งเนาะ
โอ้กุ้งก็ กุ้งก็ยังเต้นอยู่ปะลุง
แบบว่า มอมกับปากลืมไปว่ามีมีหนวด
อือหือ อือหือ <coughs> แต่แซ่บอีหลีปะลุงกุ้งก็ได้ โอ้ ยังเต้นดงเด้งดงเด้งเลย กุ้งสดๆจากหนองเลยปะลุง จากพายเลย ปาตะ น้ำลายแตกแล้วปะลุง อือหือ หมดจอมาเด้อปะลุงเด้อมากินนำกัน <coughs> เฮ้อ อื้อหือ
อ่าจักหน่อย จักหน่อย
สองหม้อสองอย่างเลยปะลุง
ถ้าเฮ็ดบ่แซ่บแหมกินมันก็บ่แซ่บพี่น้องเอ้ย
พอเฮ็ดบ่แซ่บกินบ่แซ่บ
ถ้าเฮ็ดแซ่บแหมกินก็แซ่บ
ต้อง ต้องเฮ็ดแซ่บๆจั่งกินแซ่บปะลุง อื้อหือ อื้อหือ ให้พอชิมปะลุงเพิ่นชิมก่อนเพิ่นว่า
เออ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 
มันได้พอ
บ่จากเผ็ดปานใด
บ่อยากเผ็ดพอบ่
ได้อยู่ดอกผสมในบาทนี่
อ้าว ผสมพอบัด พอเพิ่นมักกินขมๆแหน่ปะลุง ผสมกันเลย ตอนน่ะสิบ่ได้ผสมปะลุง <coughs> อื้อหือ สูตรเด็ดเลยปะลุง จนน้ำลายไหลเลยปะลุง อ่าตัว ก้อยกุ้งปะลุงเอ้ย
สำเร็จสำเร็จ
สำเร็จแล้วขัวเลยปะลุงบัดนี้ถ้ามากินนำกันเลยปะลุงบัดนี้
สบายดีป้าลุงอีกครั้ง
มาอีกแล้วปะลุงมากินแล้วปะลุง
ปาโถ
มากินกันเด้อปะลุงเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่เด้อ
มื้อนี้บ่มี บ่มีแบบดิบมื้อนี้
อืม
อันน่ะคั่วก้อยกุ้งสุก
แก้วบ่มีบ่มีหยังฮะ
ตอนนี้ก้อยกุ้งใส่ ใส่
แม่บ่กินบ่กุ้ง
ปลาซิว ตัวน่ะแมงกีนาย
อืม
ตัวน่ะก้อยสุกปลาใส่มะกอก
ก้อยกุ้งสุกปะลุงใส่
เอ
ใส่มะกอก
อมาเด้อมาเด้อปลาลุงกินนำกันเด้อปลาตัว
อันนี้ไข่กุ้งบ่น้องผิดคือบ่เอาออก
ของแซ่บไปเลยปลาลุงเอ้ย
แซ่บ แซ่บปะลุง
อ่า พ่อใหญ่แม่ใหญ่มากินข้าวนำลูกเด้อ
เออ
คุณตาแล้วก็คุณลุงเบิดสุขูสุคนแล้วก็เอื้อย
คุณตาคุณลุงเด้อ กินข้าวนำลูกนำหลานเด้อ
เด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่เด้อก้อยกุ้งแซ่บๆเด้อ
เออ เออ
อืม
มาบ่ได้ก็ให้น้องพีกินเผื่อ
สบายดีป้าลุงกินข้าวแลงนำกันเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่แล้วก็
น้องพีกินเผื่อบ่กินเผื่อ
คุณตาแล้วก็คุณลุงเบิดสุขูสุคนแล้วก็ทั้งเอื้อย เอื้อยนำเด้อ ดุดในหนึ่งเออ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 
เออ
แซ่บปะลุงอื้อหือ
ตามครับอ่ะ ตามครับอัน
พักเขามาเลยนะ
ป้าเมาเพิ่นนั่นแหละ
อืม
แล้วก็ เอาอันลูก ลูกจันดานี่
อืม ผักหลายผักชี ผักผักชีลาว
อื้อหือ
เอาลูกจันดาที่สว่างนี่ก็มาเอาลูกคุณอีกบาน
แซ่บหลายปะลุงแซ่บหลาย
บาต้าอยากได้นะเดียว
ผู้ที่สามนี่ขอขอวางไหนเนี่ยขอวางเสียหมู
ผักเต้า
โอ้เขากล่าวหาอย่างเอ้ย
ไปหลัง
ลืมไปหาผักเต้า
มันหมดปน
ยังบ่ปงอ่ะ
เป็นอะไรสัน
อืม
หาอย่างไรเดียวเนี่ยช่วง
ผักเต้ากินกับก้อยกุ้งป้า
อืมไปหาหมองกระเจ้าช้างป่านะ
เออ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 
นั่นคือปน
อื้อหือ
แม่แม่ลูกสาวจะนอนแล้ว
สองสามนาทีแบบประมาณ
อยู่เป็นสุด มากิน
มาหันนี้น้องเมฆก็จะขอลาละปะลุงคลิปนี้คลิปหน้าพอกันไหม
ว่าเพื่อนกับเขา
พากับเขามา
ฝากเป็นกำลังใจแหละ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องมิตรนี่เด้อป่าล
ช่องบาต้า
ุง
ง่ายๆให้เอฟ
เด้อปลาล
ซี เบิ่งอุยู่
งฝากเป็นกำลัง
ต้องเมตตาน้ำเด้อพี่
อืมพ่อว่าสิ
ใจให้
น้องขอบคุณล่วงหน้าเด้อจ้าทุกกำลังใจที่ติดตามและก็รับชม
เฮ็ดคำใหญ่ๆว่าซั่นป่าลุง
พอจ้าอยากกินยั่วๆเอาสั่น
อื้อหือ ไปแล้วป่าลุงบ๊ายบาย
มื้อนี้พ่อตาบ่กินดิบ